สวัสดีครับแตงโมครับ วันนี้เทปแรกของปีนะจ๊ะ ผมมี pellet ตัว OAS นะครับ ผมซื้อมาทดสอบ อันนี้ผมไม่ได้โฆษณานะ ผมก็เสียตังค์ซื้อเหมือนกันนะครับ ผมมีอะไรก็บอกต่อกันนะครับสำหรับคนเล่นปืนลม ตัวนี้ OAS น้ำหนัก 18 เกรนนะครับ วันนี้ที่ทดสอบจะเป็นตัวเล็กๆFX Impact Compact นะครับ ตัวลำ 500 มิลเป็น Mark II นะครับ ลำ 500 มิลลิเมตร ตัวนี้ปืนมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ คุณสามารถซื้อครอบครองได้นำเข้าจดทะเบียนจาก สวีเดน FX สวีเดน ก็ไปดูข้อมูลผมตัวนี้อยู่ในช่องนานแล้ว นำเข้านำจดทะเบียน แบบนี้เลยนะครับผมไม่ได้มีอะไรแฟนซีอะไรนะครับ ปืนโรงงานเดิมๆนะครับผม ปกติผมจูนแล้วเนี่ยregulator หรือ Hammer Spring Preload เนี่ยผมใช้เป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ ที่ผมทดสอบกับทุกๆยี่ห้อ ทุกๆแบรนด์ pellet ที่เราเอามาทดสอบนะครับ JSB ตัวนี้ถูกจูนไว้กับ JSB ตัวฝาดำนี่นะ วิ่งประมาณ 888 แต่พอมายิงกับตัวอื่นมันก็จะความเร็วมันก็จะเปลี่ยนกันไปด้วยลักษณะของเนื้อตะกั่วเอย lube ของที่มากับตัวมันเอยนะครับ มันก็จะแตกต่างไปเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ตัวนี้ Hammer Spring Preload Regulator เดี๋ยวผมให้ดูกับข้อมูลนี้เลยนะครับ กลุ่มกระสุนที่ผมได้ ผมว่าโอเค อันนี้เป็นข้อมูลของ December ปี 21 นะครับ เมื่อผมจำได้ว่าวันที่ยิงเนี่ย อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ แต่ปืนผมเนี่ย setup นะครับ อยู่ที่นี่นะ Reg 90 นะครับ ให้ดูนี้ แต่ว่าวันนั้นที่ยิงมันเป็น 88 บาร์นะ เพราะว่าวันนั้นอากาศเย็นมาก ผมไม่แน่ใจว่ามวลอากาศหรือ pressure ค่าการขยายตัว air density อะไรมันลดลงหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ วันนั้นผมยิง 88 บาร์นะครับ Hammer Spring Min 19.9 มิลลิเมตรครับ Valve Adjustment นี่นะครับ 7.1 สำหรับ Mark II คนที่ใช้ Mark II นะครับความเร็วก็จะประมาณนี้แต่ว่าของ ใน setup ต่างๆกันนะ แต่ว่า ของเป็น M3 เนี่ย ค่าการให้ค่าพวกนี้มันจะค่อนข้างที่จะแม่นกว่านี้เนาะอันนี้มันก็แล้วแต่ว่า ใครเลือกใช้แต่มันไปปรับใช้กับ M3 ได้ครับ หลักๆคือ ความเร็วกระสุนที่ได้นะครับ ความเร็วกระสุนที่ได้ในวันที่ทดสอบนะครับ วันนั้นจะอยู่ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจผมยิง 25หลาผมยิง zero เฉยๆนะครับ อยู่นี่ครับประมาณ 851.6 fps นะครับ คือ Final Setup นะครับ ทีนี้ผมจะให้มาดูก่อนนะครับ อันแรกที่ผมยิง 848 77 อันนี้คือผมไม่ได้ล้างลำนะ ปกติผมจะยิงตัวยี่ห้อXF Mo เนาะก่อนเทปก่อนหน้านี้ที่เราทดสอบนะครับ อันนี้คือ 35 หลา 6 นัด พอทีนี้พอตะกั่วมันเริ่มเคลือบเข้าไปในลำแล้ว หรือว่า ลำมันทำความรู้จักกันกับกระสุนแล้วนะครับ มันก็จะความเร็วมันก็จะเริ่มเสถียรขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ผมให้ดูนะ 871 นะครับ ทีนี้ พอไปดูกลุ่มที่ 50 หลาค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยนะครับ วันนั้นลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ calm wind แต่ว่า มีลมแต่ว่าไม่มากนะครับ เอาผมให้ดูที่ 50 หลาก่อนแล้วกันเนาะ 50 หลาผมถือว่าผมยิงดีนะ ถ้าเทปคุณที่เคยดูผมยิง JSB เนี่ย JSB ผมก็ยิงได้เท่าๆนี้แต่เพียงแต่ว่า ดูความเร็วนะครับ ดูความเร็วเฉลี่ย 5 นัดนี่ครับ คือชุดที่ 1 863 Extreme Spread อะไรต่างๆ นานาก็ไปดูกันเอานะครับ ชุดที่ 2 Hammer Spring อันที่ 1 อยู่นะ ตอนนี้ HM ยังอยู่ 1 อยู่นะ ความเร็วเฉลี่ย 858 นะครับ พอมา third นะครับ 5 ความเร็วนี้ผมลงมาเหลือ 863 นะครับ พอชุดที่4นี่ครับ ผมมา Hammer Spring นี่ผมปรับมา min แล้วครับ เพราะว่าผมอยากให้ปืนมันทำงานเบาที่สุดนะครับ ประมาณนี้ครับ 851 แล้วทีนี้ผมก็มายิงอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้กลุ่มอย่างนี้ นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วกลุ่มประมาณนี้นะครับ เพราะว่าไอฝั่งนี้ที่จริงไม่ต้องดูก็ได้ เพราะว่านี่มันแค่เป็นการยิงเพื่อทำความรู้จักลำนะครับFinal result คือเท่านี้ครับ 851.6 นะครับ แล้วกลุ่มเป็นอย่างนี้ 1 2 3 ประมาณนี้ครับ แต่กลุ่มนี้คือ Hammer Spring ยังต่างอยู่นะ กับ Setup ตอนนี้ผมใช้ Setup ตัวนี้นะครับ Setup คือตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ มันจะเป็นรูเดียวกันเลย แต่ว่าการทดสอบกลุ่มกระสุนจริง ๆ แล้วเนี่ย เขาจะเล็งเหมือนเดิมและยิงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ยิงแบบ การยิงเพื่อดูกลุ่มกระสุน กับการยิงเพื่อทำกลุ่มกระสุน มันจะคนละแบบนะ คุณต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อน ก่อนที่คุณจะข้ามผ่าน ไปเรื่องว่าแม่นหรือไม่แม่นนะครับ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูสรีระของ เจ้าตัวกระสุนเปรียบเทียบระหว่าง JSB ตัวนี้นะครับ 18.13 ของเช็ค จะเป็นปี 20 นะครับตัวนี้ สรีระน้ำหนัก 18.13 นะครับตัวนี้เป็นมาตรฐานที่ผม เข้าใจว่ามันเป็นกระสุนที่ดีที่สุดในโลกนะครับสำหรับ pellet ปืน pellet gun นะครับ muzzle พลังงานตัวนี้ที่ออกมาอยู่ประมาณน่าจะประมาณ 30 นิดๆ30 ฟุตปอนด์นะครับประมาณนั้น แล้วผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือลำ500 มิลตัวนี้ ความเร็วที่เหมาะกับลูกกระสุนแต่ละชนิดแต่ละอันคุณต้องหาย่านความเร็วที่ คุณชอบ หรือว่าพอใจในกลุ่มกระสุนนะ เองนะครับบางคนเหมือนผมเนี่ยผมยิงลำยาวผมยิงที่1,000 ฟุตต่อวินาทีเพราะว่าผมชอบเวลามันถึงเป้าเร็วแต่กลุ่มกระสุนเนี่ย1นิ้ว1นิ้วครึ่งที่100หลาผมเอาแล้วกับ50หลาผมไม่ใช่สายปั้นเอก ผมยิงเอาแค่ประมาณเหรียญบาทเหรียญ5 บาท ผมพอใจแล้วนะครับแต่ใครจะอยาก ปั้น X หรือเป็นสายพาแท่นอะไรเงี้ยก็ให้ลดความเร็วลงมา ตัวนี้ไปไม่เกินผมเห็นทั่วโลกเขายิงไปไม่เกิน880ผมพูดเลย ผมกล้าพูดเลย880ไปเกินกว่านั้นใน JSB 18.13 เป็น Diabolo Shape ตัวนี้นะ ไปเกินนั้นกลุ่มไปเกินนั้นได้แต่กลุ่มมันไม่ดีนึกออกไหมฮะเพียงแต่ว่าเราเลือกความเร็วที่เราต้องการแต่ตัวนี้ผมไม่ได้จูนอะไรไม่ได้ปรับอะไร มันลงมา850 ฟุต per second นะครับแล้วทีนี้ มันหมายความว่าไงมันก็เสถียรหน่อยนะครับถือว่าเป็นความเร็วที่ไม่สูงสำหรับตัวมันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแบบ รูปทรงของกระสุนนะครับแบบไม่ขอลงในรายละเอียดอะไรเยอะมากมายนะครับเอาที่ตาเห็นไม่ถึงขั้นต้องเอาเวอร์เนียมาวัดถึงอะไรเนาะประมาณนั้น ซ้ายมือจะเป็น OAS นะครับที่เรากำลังทดสอบในวันนี้นะฮะ ขวามือจะเป็น JSB ตัวมาตรฐานนะครับผมว่ามาตรฐานว่า ปกติเราจะใช้ตัวนี้และนึกถึงตัวนี้กัน คิดว่าทุกคนน่าจะมีฮะ ความยาว เห็นไหมครับมันต่างกันตัว OAS ในที่ทดสอบวันนี้ มันจะสั้นกว่านะครับเห็นไหม ตัวคอกระสุนตัวอะไรดูประมาณนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็คอตัว นี้จะยาวกว่านะครับดู overall เนี่ยตัวนี้ยาวกว่า นะครับแล้วก็มาดูด้านบนด้านบนดูด้วยตาเปล่าก็ ตัวนี้จะรู้สึกว่าจะ OAS นะครับจะ ใหญ่กว่านิดหนึ่งนะครับใหญ่กว่านิดเดียว โดยที่ดูประเมินจากสายตานะครับ แต่ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับดูก้นมัน ดูกระโปรงมันนะครับ ความแตกต่างก็ราวๆนี้คิดว่าเห็นเนาะ ขอบของกระโปรงนะครับ JSB อย่างนี้ OAS อย่างนี้นะครับ คือโดยรวมความแตกต่างก็จะประมาณ นี้นะครับ คือมันเป็นข้อมูลที่เราต้องรู้นะครับจะหาว่าผมพูดเยอะไม่ได้นะ เพราะว่าทดสอบมันก็ต้องมีข้อมูลมีอะไรให้ด้วย พูดไว้ตั้งแต่ต้นให้มันจบ แล้วก็จะได้รำทำการแสดงกันยาวๆไปเลยนะครับ ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเราเซตปืน แล้วก็ยิงดู 100 หลาครับ แดดก็จะหมดแล้วมัวแต่พูดเยอะนะฮะ วันนี้ลมค่อนข้างนิ่ง อุณหภูมิ มันเริ่มกลับมาอุ่นแล้วนะครับ ก็อยู่ราวๆ 29 องศาเซลเซียสนะครับ 29 30 นะครับ ถ้าอยู่ในร่มนะ แต่ถ้า กลางแดดอ่ะหมดพูดแล้วไปยิงเลยไปยิงเลย 100 หลาปกติเขาก็ไม่ใช่การทดสอบสำหรับปืนลมนะ ค่อนข้างโหดนะครับ ถ้าเป็นชนวนกลางส่วนใหญ่เขาจะทดสอบกันที่ 100 เนาะ เรื่องของ wind flag เราก็ดูเอาตามนี้เลยนะครับ ผมจะยิงเหมือนเดิมเล็งเหมือนเดิมเนาะ เข้าใจตรงกันนะฮะ มัวแต่พูด It is what it is นะครับผมก็อยากให้กลุ่มมันดีแหละเพื่อจะได้มีกระสุน ดีๆใช้กับเขา ราคาไม่แพงด้วยนะฮะ ผมจะเอาเลข 4M นะครับ ผมไม่รู้ว่าค่า BC มันอยู่ที่เท่าไหร่นะ อย่าง JSB เนี่ย 18.13 เนี่ย ค่า BC มันอยู่ 0.35 เนาะ แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจฮะ ผมจะเอาข้อมูลตามโดบของ XF Mo ทดสอบดูแล้วกันนะครับ คือเอาประมาณเลข 4M นะครับ ดูเหมือนจะไม่มีลมนะครับ โอ้ ดีเลยอะ นัดแรกนิ่มๆนะครับ กลุ่มที่คาดหวังก็นิ้วครึ่ง นิ้ว2เหมือนเดิมนะครับ 1.5 MOA 1.2 MOA ประมาณนั้นนะ กลุ่มดีนะนั่นน่ะ โคบอนะครับ ไม่ได้ยิงก่อนหน้านี้นะ ไม่ได้ซ้อมด้วยระยะนี้ ผมเก่งอ่ะ ผมบอกเลย <laughs> อีกนัดหนึ่งครับ กลุ่มสวยมาก ดูดิ นิ่มๆนะครับ โอ้โหหลุดเลยนะครับชุดแรกประมาณนั้นนะครับที่เห็นเนาะเดี๋ยวค่อยไปวัดกลุ่มอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะรัน ยาวๆไปเลยนะครับชุดที่สองครับ ผมไม่ได้พักลำนะ ผมว่าเสื่อผมนี่สั้นเกินไปว่ะ <laughs> It is what it is นะครับ ลมไม่มีผมว่าปัจจัยมันอยู่ที่คนนั่นแหละ แล้วก็ยิงไปด้วยพูดไปด้วยนะฮะ โอเคชุดที่สองไหนอะเป้า ยิงเหมือนเดิมครับผม กลุ่มชุดแรกผมพอใจมากเลยนะ โอ้โหหลุดเว้ย ก็ยิงสองตามันกลุ่มมันจะไม่ค่อยละเอียดนะครับ ชุดที่สองไปแล้วนะครับ ผมฟาดชุดที่สามต่อเลยแล้วกันนะครับ ขอขยับปืนก่อนว่ามันจะตกหลุมแล้วเนี่ย ถอยก่อน อันนี้ขอหลับเบ้าตายิงนะครับ เล็งเหมือนเดิมยิงเหมือนเดิมครับ ไม่มีลมนะ ป้ายหายไปไหน อีกนัดหนึ่งเนาะใช่ไหมผมยิงเกินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอ้ โหด ที่เห็นนี่คือยิงต่อเนื่องเลยนะครับปกติเนี่ยเราทำการแสดงเนี่ย เราจะพักลำบ้าง เพื่อให้มันเย็นตัวบ้างนะฮะนี่ผมซัดต่อเนื่องเลยเนาะ แล้วก็ไม่ได้รอให้ regulator มัน เสถียรอันนี้ตอนนี้อยู่ที่90ครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดเราขึ้นลำเร็วเกินฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับเนี่ย ตัวแรงดันที่มันเข้ามาใน regulator มันจะไม่เสถียรเท่าที่ควรนะครับผมต้องดูเรื่องนี้แต่นี้แจ้งให้ทราบเฉยๆ เพราะว่ากลุ่มที่มันเพี้ยนเนี่ย ผมไม่ถือว่าเป็นความผิดของผม ผมถือว่าเป็นความผิดของธรรมชาติหรืออย่างอื่น ไปก่อนเลยนะครับ อ่ะไปดูชุดต่อไปฮะ ชุดที่ 4 ไม่มีพักลำนะครับผม ซัดกันนัวๆเลยเพราะแดดจะหมดแล้วนะฮะ ผมให้ผ่านครับตัวนี้ แล้วยิ่งถ้าคุณรู้ราคาด้วยเนี่ย ราคาตัวนี้ไม่ถึง600 บาทนะ ต่อตลับนะครับ ผมว่าโอเค ยิงในเลย นี่เป็นลำสั้นนะ ถ้ายิงในลำยาวนี่ขนาดไหนนะฮะ โอ้ไม่อยากจะคุย ลมนิดหน่อยเห็นใน wind flag เนาะ ผมจะยิงแบบไม่ force ปืนนะครับ เธอดูสิ เธอดูสองนัดนั่นสินี่ระยะ100หลานะครับ โอ้ไม่ แล้วนี่เป็นแค่ปืนอัดลม โอ้โหหลุดหลุดหลุดโทษทีโทษที อีกนัดหนึ่งครับ โอ้ไม่ และนี่คือความจริงนะครับ It is what it is นะครับ เป็นยังไงก็ให้ดูอย่างนั้นเลยนะครับ ผมว่าได้ตัวนะ ยิงชุดที่ 5 ไม่ต้องพักลำนะครับ อัดไปเลยนะครับ กระสุนนี่โม่เดียว โอ้ลมเหลือตั้งเยอะ เติมจาก 200 เหลือประมาณ 165 นะครับ มาชุดที่ 5 เล็งเหมือนเดิม โอ้นัดแรกดูแกดูนัดแรก นัดแรกสำคัญสุดนะครับ โอ้เธอดูนัดที่สอง เธอดูนัดที่สอง ต้องทนในความขี้โม้หน่อยนะครับ โอ้เธอดูนัดที่สาม ดูสิว่าเสียงจะลอยอีกต่อไปไหม <laughs> ผมได้ tap record โอเค tap record ครับ โอ้ไม่ พอปล่อยให้ปืน settle down แล้ว ถ้าดูสิ4นัดน่ะเข้าที่เดิม100หลานะครับกับกระสุน18 grain pellet shape นะครับ เจ็บโคนลิ้นไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ หลุดไว้นัดนี้แต่กลุ่มถือว่าดีนะ กลุ่มขนาดนั้นน่ะ ผมว่าตีไปประมาณไม่ นิ้วกับอีก6 หุน5 หุน นิ้วครึ่งนิ้วอีก4 หุนประมาณนั้นแหละฮะ โอเคทีนี้เอาไงกระสุนเหลือเยอะไหม โอ้ ดูก่อนโอ้เหลืออีก3 นัดเดี๋ยวผม เติม1 2 3 4ผมเติมไปอีก4 นัดแล้วกันเนาะ เพื่อที่จะยิงแบบเดินเป้านะฮะ โอ้กานี่ก็กาเนาะ โอเค ในกล้อง scopecam เห็นหรือเปล่าเนาะ เพราะแสงมันหมดแล้วนะครับอีกเหลืออีก4เป้าผมจะยิงแบบเดินเป้าแล้วกันเนาะ เป็นประเพณีของทางช่องไปแล้วฮะ อันนี้ผมไม่ได้เล็งเหมือนเดิมยิงเหมือนเดิมนะผมจะเล็งเผื่อนะครับจากที่กระสุนมันตกตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูกัน ว่าผมอาจจะยิงเข้า จุดแดงๆทั้งหมดไหมนะฮะ นัดแรกครับยิงแบบเดินเป้า ใกล้เคียงครับแต่เป้ามันเล็กมากเลยนั่นน่ะ โอ้โห พอยิงแบบเดินเป้านี่แหม มัน ไปไหนอ่ะ เลขสีเอ็มเหมือนเดิม โอเค It is what it is ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูเป้าทางนู้นนะครับว่าเป็นยังไง ผมคิดว่าโอเคอ่ะ กับกลุ่มกระสุนสำหรับ อีกนัดหนึ่งไหม มันเหลืออีกนัดหนึ่งสุดท้ายพอดี เอาเป้าสุดท้ายแล้วกันครับ ผมว่าโอเคนะ สำหรับกระสุนตัวนี้นะครับ คือว่า เรื่องกลุ่มกระสุนหรือว่าดีไม่ดีอะไรยังไงอ่ะ คุณมีสิทธิ์ไปตัดสินเอาเองอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกลุ่มใกล้ๆนะครับ อันนี้ยิงให้ดูเลย it is what it is ครับ ดูครับ น้องตัวเล็กๆของผมเป็นยังไง <laughs> โอเค มาดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ ที่100หลา แบตหมดแล้ว ก็มีลมไหมมีอยู่นะ นิดหน่อยครับ ก็มีลมอยู่ประปรายนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อย่างที่บอกอ่ะ ผมไม่โทษตัวเองอยู่แล้วเรื่องฝีมือนะ <laughs> มาดูความจริงกันนะครับ เริ่มจากชุดแรกเลยแล้วกันเนาะไล่ไปเป็น step step นะครับ เห็นไหม1 2 3 4 5นะครับ วัดแบบ center to center นะครับ ราวๆนี้1นิ้ว2เห็นไหม1นิ้ว2หุนนะครับ ไม่โหดว่ะ แล้วเห็นไหมเนี่ยเล็บ นิ้วก้อยผมประมาณนั้นนะครับติ๊กเกอร์ที่เราเห็นจากทางนู้นนะครับ ถ้ามุมทะแยงนี้ล่ะ เนี่ย ประมาณนี้ครับ 4 to 4 ก็ยังอยู่ประมาณนิ้ว2นะครับ ชุดแรก ผมถึงบอกว่า ผมให้ผ่านตั้งแต่ ชุดแรกที่ยิงแล้วนะครับ แล้วผมยิงแบบ cold bore ด้วยนะ cold bore หมายความว่าไม่ได้ warm ลำหรืออะไรเลย แล้วลำตัวเนี้ย ผมไม่ได้ล้างนะครับ ผมเปลี่ยนกระสุนแล้วผมยิงเลยนะครับ ก็ถือว่าผลงานค่อนข้างโอเค ดูชุดที่สอง ชุดที่สองครับ สามนัดมันเข้านี้หมดเลยนะ ลมมันอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะครับ อันนี้อ่ะ overall 2นิ้วกว่าๆนะครับ แบบไม่เข้าข้างตัวเอง แต่ถ้าวัด 4นัดนี้มันก็โอเคนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องวัด น่าจะ แต่ overall นี่มันก็จะ เล็กกว่านะ อ่ะวัดให้ดู นะครับ1นิ้ว เกือบ2นิ้วนะครับ ขาดไป2หุน ชุดนี้ชุดที่3วันนี้ไปไกลครับ เยอะเยอะชุดที่4ตัวนี้เห็นไหมไอตอนที่ <laughs> กำลังนั่งโม้นะไม่ใช่โม้อะ พูดด้วยยิงไปด้วยนะครับ โอ้4นัดเข้านี่แม่งโหดมากเลยนะ ผมว่าเนี่ยเข้าเนี่ย ถ้าวัดแค่4นัดล่ะ แม่งโคตรเล็ก จริง center to center นะครับ ครึ่งนิ้วด้วยซ้ำเนี่ย เวอร์ครับ แต่ยังไงเราก็ต้องวัดให้รวม5นัดครับ เพื่อ เป็นข้อมูล แบบไม่เข้าข้างตัวเองครับ ประมาณนี้นะ นิ้วครึ่ง นิ้วกับอีก4หุ่นนิดๆครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็คือที่ยิงไล่เป้า1 2 3 4 5นะครับ การตัดสินใจว่ากลุ่มดีไม่ดีคุณ ตัดสินใจเองนะครับผมแล้วก็เรายิงด้วยลำ500 มิลแล้วก็คนก็ พูดไปด้วยยิงไปด้วยการยิงนี่คือยิงแบบม้วนเดียวจบนะครับ ยิงแบบยาวๆไม่ได้ พักให้ลำเย็นแต่ถ้าพักให้ลำเย็นทำไมผมถึงพูดงี้ผมไม่ได้ว่าโบยความผิดให้สิ่งอื่นนะครับ แต่ว่าพอพักลำให้เย็นอุณหภูมิคงที่หรือ โอ้พูดเยอะเหนื่อยจังเลย มันอาจจะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไป แตกต่างออกไปหมายความว่าดีกว่าเดิมหรือแย่กว่าเดิม หรือเปล่านะครับปกติเวลายิงอ่ะเขาจะไม่ยกเบ้าตาออกมาพูดหรอก นะ แต่ผมอ่ะ เก่งแล้ว <laughs> ผมก็เลยสามารถเล่นได้นะฮะประมาณนี้ผมคิดว่าผมพอใจในเรื่องราคาด้วยนะครับราคานี้น่าคบ ก็ไปลองไปสืบราคากันเองดูผมไม่ได้มี ส่วนเกี่ยวข้องหรือเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายครับแค่มีอะไรแล้วก็เล่าให้กันฟังนะครับ OAS 18 เกรนยิงด้วยลำ Smooth Twist X 500 มิล FX Impact Compact โรงงาน 500 มิลระยะ 100 หลาครับอย่างที่เห็นไปวันนี้แตงโมวิลสันแล้วก็น้องตัวเล็กอยู่ในรถลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่ กด Subscribe ก็ได้ไม่ Subscribe ก็ได้ผมไม่ได้ว่าอะไร กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยก็ได้ถ้าไม่เป็นการเดือดร้อนจนเกินไปนะครับ ดูดิเทปหน้ามีอะไรให้ทำบ้างนะครับช่วงนี้กำลัง ยุ่งเรื่องทำรถด้วยนะครับโอเค ไว้สำหรับ โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ